อะไรวะ อ๋อ มอไซค์ชน ชิบหายแล้ว
<sighs> กูอีกแล้ว
สู้ๆนะพี่
อืม
เฮ้ย มึงขับมอเตอร์ไซค์ภาษาเลยวะรถจอดนี่ยังมาชนได้
อ้าวแล้วป้ามาจอดอะไรตรงนี้มืดๆแล้วใครจอด
กูไม่ได้จอด แล้วมึงเป็นใคร
แม่ย่านางมอไซค์ไงทำได้
มอเตอร์ไซค์มีแม่ยานางด้วยเหรอวะ
พวกแม่ย่านาง boomer คือป้าคะทุกอย่างที่เป็นยานพาหนะมันก็มีแม่ย่านางหมดอะค่ะจักรยานก็มีบิ๊กไบค์ก็มี
แล้วเรือดำน้ำล่ะ
มี
ยานอวกาศล่ะ
มี
แม่ย่านางรถพยาบาลอยู่ไหน
คือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นมันไม่ใช่ประเด็นประเด็นคือลูกช้างป้าเนี่ยมาจอดเหี้ยอะไรตรงนี้
ทำไมจะจอดไม่ได้เขาจอดกันเยอะแยะไปทำไมลูกช้างกูจะจอดไม่ได้
คือมันผิดกฎหมายอะป้าต้องไปจอดที่ไหลทางเนี่ยแหละจอดทนโท่อยู่ข้างถนนไฟก็ไม่เปิดไฟฉุกเฉินก็ไม่เปิดกลวยเกยอะไรก็ไม่ตั้ง แล้วบางคนในช่วยเหี้ยอะไรได้บ้าง
นี่เชกูวาร่านักปฏิวัติอาร์เจนตินาผู้ไม่มีวันตายนะเว้ย
เชกูเวราตายวันที่ 9 ตุลาคมในปี 1967
มันไม่ใช่ประเด็นประเด็นคือรูปดาราเคยใช้มาแล้วแต่มันไม่ work
ไอ้สัตว์นั่นก็ไม่ใช่ประเด็น
ประเด็นของกูก็คือว่าทำไมมึงไม่ติดแผ่นสติกเกอร์สะท้อนแสง
อ๋อ
กลัวรถพยาบาลไม่ได้รถตำรวจ
โอ้เดี๋ยวใจเย็นนะครับใจเย็นใจเย็น โอ้อย่าเพิ่งขยับตัวนะครับเอาเงี้ยรอตรงนี้นะเดี๋ยวผมมานะครับ ครับครับผมครับผม
อ่ะยังไงเราสองคน
คุณแม่ย่านางตำรวจมาก็ดีแล้วค่ะช่วยหน่อยเนี่ยดูสิ
เฮ้ยมอไซค์แม่ย่านางด้วยเหรอ
คือกูต้องเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้นเลยปะเนี่ย
นะ ติดสินบนเจ้าที่อะเราอะ
เปล่ากูอวดมาลายเฉยๆว่าของกูสวยไหม
เออ โหจอดรถแบบนี้ไงก็ผิดอะ
เก่งจังนะกับกูเนี่ยตรงนี้ก็จอดไม่ได้ตรงนั้นก็จอดไม่ได้แล้วมึงจะมีป้ายง่วงจอดพักทำไมวะ
ง่วงก็ไปจอดนอนที่จุดพักรถดิ
จุดพักรถบรรทุกอะทั่วประเทศอะมีแค่17จุด ปั๊มก็จอดได้บ้างไม่ให้จอดบ้างแล้วเวลาง่วงนอนไม่ใช่กูไปจอดไหน
ก็จริง
10 ล้อ ขับเร็วก็บอกว่าอันตราย ขับช้าก็บอกว่าขวางทาง บรรทุกของน้อยก็โดนด่าบรรทุกของเยอะ มึงก็ด่ากูอีก พวกมึงอะรู้มะ ว่าเป็นแม่ยานาง10 ล้อลำบากแค่ไหนตอง อย่าล็อกได้ยินไหม
เออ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 
อาจิ้มน้ำจุ่มอาจุ่มน้ำจิ้มอาจิ้มน้ำจุ่มอาจุ่มน้ำจิ้มเวลาวิ่งรถ เขาก็มีจำกัด แต่ก็ต้องทำรอบ บางทีกลางวันเขาก็ไม่ให้วิ่งนะ ต้องวิ่งเฉพาะกลางคืน ง่วงก็ห้ามนอน จะนอนก็ต้องปลอดภัยอีก แต่ที่จอดพักก็ไม่มี
ก็น่าสงสารแล้ว แต่ไม่น่าเท่ากู
อยู่กันครบๆแบบนี้ก็ดี กูเนี่ยจะได้ถามพวกมึง ว่ากูต้องทำยังไง พวกมึงทุกคนถึงจะพอใจ
คือไม่ได้บอกเลยว่าทำไม่ได้
อ้าว
ถ้าจะจอดจริงๆเนี่ยจอดได้ แต่กฎหมายบอกว่าต้องจอดได้ตรงไหล่ทาง และให้ผู้ที่ได้รับใบอนุญาตประกอบการขนส่งเนี่ยจัดให้มีเครื่องหมายหรือสัญญาณ เพื่อเตือนให้ผู้ใช้รถคนอื่นๆทราบ เป็นเครื่องหมายอย่างหนึ่งอย่างใด ดังต่อไปนี้ แต่ต้องมีจำนวนไม่น้อยกว่า 2 ชิ้น โดยไว้ด้านหน้าและด้านหลังของรถ ห่างจากตัวรถไม่น้อยกว่า 50 เมตร
เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้คือคนขับสิบล้อต้องซื้อเองหมดเลย
อืม
ไม่ใช่เรื่องพี่ปะวะ
อ้าว
ก็ใช่ไหมล่ะ มันสวัสดิการขั้นพื้นฐาน เถ้าแก่เขาต้องพอไว้ให้
อยู่ดีๆก็โวก
รอแป๊บ เดี๋ยวกูมา
โอ๊ย เอ้ารถชนแล้วเนี่ย ไอ้ต่อคนขับอ่ะ
มันวิ่งถึงเชียงรายแล้วมั้ง เออ นี่ มึงบอกกูมาก่อน มึงอะเปิดอู่ภาษาอะไร อุปกรณ์ก็ไม่มีให้
โอ้ยเสียเงิน ประหยัดประหยัดหน่อย เศรษฐกิจไม่ดี
โอ้โห เถ้าแก่นี่พูดจาได้เถ้าแก่จริง ๆ เลย มึงเถ้าแก่มากใช่ไหมมาเดี๋ยวกูแบบเถ้าแก่ฟังนะ ถ้ารถชน คนตาย มึงก็ต้องจ่ายค่าเยียวยา ค่าทำขวัญ ค่างานศพ
คนขับรถโดนจับ มึงก็ต้องไปประกันตัวอีก ถ้าคนขับเขาหนี มึงก็ต้องไปหาจ้างใหม่อีก ของก็ส่งไม่ทัน เสียเครดิตอีก
รถโดนยึดเสียค่าปรับอีกเยอะ
อีกแล้ว ไอ้ชิบหาย